ตำนานเล่าว่า ในคืนที่พระพุทธเจ้าทรงกลับจากสวรรค์ดาวดึงส์ พญานาคผู้ศรัทธาจะจุดลูกไฟถวายเพื่อแสดงความปีติและศรัทธา เมื่อแสงนั้นพุ่งขึ้น เสียงโห่ร้องและเสียงสาธุจะดังขึ้นพร้อมกัน และในชั่วขณะเดียวกัน คนดูนับพันก็เหยียบลง เงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้นไปพร้อมกับแสงที่หายไปในความมืด แต่นักวิทยาศาสตร์กลับเห็นสิ่งนี้แตกต่างออกไป พวกเขาเก็บข้อมูล ตรวจวัด และบันทึกภาพทุกมุมของแม่น้ำ บางคนอธิบายว่า ลูกไฟอาจเกิดจากก๊าซมีเทน หรือฟอสฟีน ที่ปะทุจากก้นแม่น้ำและติดไฟเองเมื่อสัมผัสอากาศ แต่ก็มีอีกหลายจุดที่ฟิสิกส์ยังไม่อธิบายได้ ทำไมมันพุ่งขึ้นตรงเป็นเส้น ทำไมมันเกิดเฉพาะคืนออกพรรษา อีกสมมติฐานหนึ่งบอกว่า แสงนั้นมาจากกระสุนส่องวิถี หรือพลุที่ถูกยิงจากฝั่งลาว บางคืนมีหลักฐานเสียง บางคืน